มาติวข้อสอบกันต่อนะคะ สำหรับข้อนี้รหัส 1.3.01 ข้อที่ 103 นะคะ ใครได้ไปก่อนใครได้ไปหลัง ใครต้องทำอะไร ข้อนี้ยังอยู่ที่ 5 คะแนนนะ ในภาพ <laughs> เหมือนเดิมค่ะ อาจจะซ้ำๆนะ แต่ว่ามันเป็นเทคนิคในการที่เราจะทำข้อสอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นพันๆข้อเลยที่จะไปเจอข้อสอบของจริง เราก็เลยต้องมาฝึกการสังเกตภาพนะคะ ถึงจะหาคำตอบที่ถูกต้องได้ ในภาพที่เรากำลังเจอคือ คุณอยู่ที่ไหนคะ คำตอบคือในหมู่บ้าน เพราะว่ามีบ้านอยู่ในภาพเนาะ เน้นว่าบ้านอยู่ในภาพเนาะ เป็นหมู่บ้านหรือเมือง เสร็จแล้วคำถามชุดนี้นะคะ เขาก็จะถามว่าใครได้ไปก่อนใครได้ไปหลังนะ เราก็มาดูนะคะ ตัวละครในนี้ มีขวามือคือรถสีน้ำเงินเนาะ แล้วเรากำลังขับตรงไป กระจกหลังว่าง ซ้ายว่าง ขวาว่าง โอเค แล้วภาพนี้สังเกตดีๆไหมคะ มันจะไม่มีป้ายจราจรที่บอกว่าใครไปก่อนใครไปหลัง ถูกไหม ป้ายจราจรว่าเธอมีสิทธิ์ไปก่อน เธอมีสิทธิ์ไปทีหลังเนี่ย ไม่มีในแยกนี้นะคะ แยกนี้จึงใช้กฎขวาก่อนซ้าย จำดีๆนะคะ มันมีป้ายห้ามเข้าอยู่เนาะ ป้ายสีแดงๆขีดสีขาวเนี่ย เรียกว่า Einfahrt verboten นะ Einfahrt verboten หมายความว่าห้ามเข้า แต่ป้าย Einfahrt verboten เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะถนน Einbahnstraße ที่จะมีรถออกมาจากซอยนี้ แต่ว่าเราห้ามเข้าไปนะคะ มีรถออกแต่ห้ามเข้านะคะ Einfahrt verboten ก็เพราะฉะนั้นมีรถออกจากซอยนี้แน่นอนนะคะ ถ้าสมมุติมีสิ่งบดบัง อย่างเช่นตึกอยู่ขวามือหรือมีบ้านอยู่ขวามือแต่คุณอยู่ในหมู่บ้าน แล้วแยกนั้นไม่มีป้ายบอกว่าให้คุณไปก่อน อย่าลืมนึกถึงคำว่า ขวาก่อนซ้ายนะคะ ขวาก่อนซ้าย เพราะว่าอาจจะมีรถมาจากขวามือของคุณก็เป็นได้ อันนี้คือจุดสังเกตนะคะ และต้องระวังด้วย เพราะบางทีแยกนั้นน่ะมันมีตึกสูงบังอยู่แล้วมันจะมีป้าย Einfahrt verboten หรือว่าป้ายห้ามเข้าเนี่ยตั้งอยู่ข้างหน้าขวามือนะ บางคนก็จะลืมนึกว่าอาจจะมีรถออกมาก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือ ต้องระวังอย่างยิ่งนะคะ สรุปข้อนี้ถ้าถามว่าใครได้ไปก่อนคำตอบที่ถูกต้องคือรถคันสีน้ำเงินนะคะ ใช้สิทธิ์ขวาก่อนซ้าย เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้าน แล้วแยกนี้ไม่มีป้ายบอกว่าเรามีสิทธิ์ไปก่อนเนาะมันมีแค่ป้ายบอกว่าห้ามเข้าแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูลักษณะคำถามที่เขาจะถามนะคะ Welches Verhalten ist richtig? Welches Verhalten ist richtig? อะไรปฏิบัติตัวแบบไหนที่ถูกต้อง 1. เขาบอกว่า Der blaue PKW muss warten. Der blaue PKW muss warten. รถคันสีน้ำเงินต้องรอ เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ สถานการณ์นี้รถคันสีน้ำเงินมีสิทธิ์ไปก่อน ต่อมาข้อที่ 2 Ich muss warten. Ich muss warten. ฉันจะต้องรอนะ สถานการณ์นี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ รูปภาพถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะ ไม่มีป้ายว่าให้ใครไปก่อนให้ใครไปหลัง อย่าลืมนึกถึงกฎขวาก่อนซ้ายเสมอนะคะ ป้าย Einfahrt verboten เนี่ยหมายความว่าห้ามเข้า แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีรถออกนะ ซอยที่มีป้ายห้ามเข้าจำไว้เลยว่าอาจจะมีรถออกมาเสมอนะคะ ขวาก่อนซ้าย โอเคสำหรับภาพนี้เทคนิคนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แต่ว่าลักษณะการถามของเขาเขาจะเปลี่ยนคำถามไปเรื่อยๆนะคะ พึ่งก็จะมาเล่าอธิบายเกี่ยวกับรูปภาพให้ดูก่อนเนาะ จะได้ไปประยุกต์ใช้เวลาที่เขาเปลี่ยนคำถามไปเรื่อยๆ ข้อหนึ่งเนี่ยเขาจะถามหลายแบบ ใช้ศัพท์หลายศัพท์มากนะคะ เขียนสลับกันไปสลับกันมานะ แต่ว่าใจความหรือความหมายเนี่ยเขาจะถามเหมือนกันเลย คล้ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกคำศัพท์ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้คำศัพท์ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ